สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอๆกับหนุ่มอุดรพาแซ่บออนทัวร์อีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อ่อมกระดูกหมูครับพี่น้อง อ่อมกระดูกหมู ครับพี่น้อง กระดูกหมูนี่ตุ๋นไว้แล้วนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาใส่เครื่องครับพี่น้อง นะครับเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปครับพี่น้อง กระดูกหมูที่หลายเนี่ยเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิ จังมาปรุงครับพี่น้องเพราะว่าตุ๋นกระดูกหมูไว้ก่อน บัดนี้ก็เลย มาปรุงทีหลังครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าครับพี่น้องเอาใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย ผงนัวครับ เอา ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยว แกะน้ำปลาครับพี่น้องไม่ทันได้แกะน้ำปลาเยอะ มันนี้อ่อมกระดูกหมูครับพี่น้อง ขันบ่ตุ๋นกระดูกหมูนี่คือกินบ่ได้เลยครับพี่น้องมันเหนียว ก็เลยตุ๋นกระดูกหมูก่อน จังมาอ่อมที่หลังครับพี่น้อง เอา ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยครับ ครับพี่น้อง คือ อ่อมกระดูกหมู ครับพี่น้อง โอ้ โอเคแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย ก็สิเติมน้ำจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า รู้สึกว่าน้ำมันหน่อยโพดพี่น้อง เอา ครับพี่น้อง สิเติมน้ำจักหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้กระดูกหมูมันหลายโพด ใส่พริกใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ปิดไฟไว้จักหน่อยให้น้ำมันเดือด จังมาติดตามตอนต่อไปครับ เอาพี่น้องมาเนี่ย วันนี้ก็ เดือดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ซิมเบิ้งก็โอเคแล้วบัดนี้ก็สิใส่ผักครับพี่น้อง อ่อมกระดูกหมู ผักก็สิมีผักชีลาวผักอีตู คันแม่นภาษากลางก็ใบแมงลักครับพี่น้องแล้วก็มีผักขะแยงครับ พี่น้องผักขะแยง ผักขะแยงนำเด้อครับ ครับพี่น้อง สิมี มันสิหอมผักขะแยงสิใส่น้ำหลายในเด้อครับพี่น้องเพราะว่า กระดูกหมูมันหลาย เอาพี่น้องไม่กินข้าวน้ำกันครับ ขันผักสลดนี่ก็คือกินข้าวได้เลยครับพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับหนุ่มอุดรพาแซ่บออนทัวร์อีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อ่อม อ่อมกระดูกหมูครับพี่น้อง <coughs> อ่อมกระดูกหมู เมนูอ่อมกระดูกหมูพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน ครับพี่น้องซิมเบิ่งก่อน อืม กินกับข้าวเจ้าด้วยพี่น้อง ข้าวเหนียวว่ามี <coughs> บ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวมาพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวมา นี่ครับพี่น้องแห้ง อืม อืม จับได้พี่น้องใส่มือหยิบเลยได้ครับ นี่ครับ กินผู้เดียว กินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> โอ้ เปื่อยดีขนาดนี้ก็ อืม มันมีผักแก้มพี่น้อง อืม ครับพี่น้อง ใส่มือหยิบเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวกัน สุดยอด อ่อมกระดูกหมูพี่น้อง อืม อืม หนัวขนาด ตุนกระดูกหมูไว้แล้วก็ จะมาอ่อมพี่น้อง อืม สดน้ำโกโก้พี่น้อง สุดยอด อีหลี ครับพี่น้อง อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวน้ำกัน อืม โอ้โห มาเด้อพี่น้อง แซ่บครับ อ่อมกระดูกหมู กระดูกหมูพี่น้อง อืมเนื้อยุ่ยออกเลย อือหืออือหือ อือหือ แซ่บจนได้เลียมือพี่น้อง อืม อือหือ โอ้สุดยอด เอา กินคำนี้ให้เบิ่งแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องแค่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวสิ ครับพี่น้อง อือหือ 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 เอาวันนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องแค่เพียงเท่านี้แหละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ